วันนี้ฝนตก น้ำมาก มอไซค์เมื่อกี้ไม่กล้าไป รู้ว่าจะไปได้ไหม โอ้ โอ้มีใครไปไหมพี่ มีใครกล้าไปไหม โอ้แรงจังเนาะ ผมจะต้องถอยเหมือนกันแหละ <laughs> ไม่กล้าไปเหมือนกันแหละ เออเพราะว่าทำพัดลงไปแล้วเรียบร้อย อืม
แรงก่อน ลึกเลยนี่
นั่นแหละ โอ้
ตรงนี้ยังมีฝั่งโน้นเลยที่มี
แรงแรง เออ
ลงไปดูสิ
มันพัดไปแน่นอนแหละ
ไปเลย ขนาดหน้าบ้านยังแรงเลย
เออได้ไหมปลา ได้ตัวหนึ่งเออ โอ้ไปไม่ได้